สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการ Import หน่วยนับสินค้านะคะ เข้าระบบ MDERP ค่ะ ในส่วนของหน่วยนับของสินค้านะคะ ก็จะเป็นหน่วยนะคะที่ใช้กำกับสินค้านะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่นในส่วนของสินค้าที่เราขายไปนะคะ มีหน่วยเป็นอะไร อย่างเช่นอาจจะเป็นเมตร หรือว่าเป็นกรัม เป็นกิโลกรัม หรือจะเป็นในลักษณะของวันเดือนปีนะคะ แบบนี้ก็ได้ ในส่วนของการเพิ่มหน่วยนับของสินค้านะคะ เข้ามาในระบบ ERP มันสามารถทำได้ สอง วิธีนะคะ ก็คือการเพิ่มแบบแมนนวลนะคะ หรือว่าจะเป็นการ Import ข้อมูลเข้ามาแบบนี้ก็ได้ ในส่วนของการ Import นะคะ ทางเราก็จะมีเทมเพลตนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อที่จะทำการกรอกข้อมูลเข้ามาค่ะ และนี่ก็จะเป็นเทมเพลตนะคะ ในเทมเพลตนี้นะคะ ก็จะมีให้นะคะเป็น Google Sheet ใน หนึ่ง Google Sheet นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชีตนะคะ ในชีตแรกค่ะ ก็จะเป็นคำอธิบายนะคะว่าแต่ละช่องคืออะไร ชีตที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่าง แล้วก็ชีตที่สามค่ะ ก็จะเป็นเทมเพลตที่จะให้กรอกข้อมูลจริงนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์นี้ออกมาได้ค่ะค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของหน่วยนับนะคะ ที่เราจะใช้ Import เข้าไปในระบบ ERP ค่ะ โดยเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมีการบันทึกไฟล์นี้นะคะ โดยไฟล์ที่เราจะใช้บันทึกนะคะ จะต้องมีนามสกุลเป็น ซี เอส วี ค่ะ ก็คือตัวนี้เลย จะต้องบันทึกด้วยไฟล์นี้นะคะ ถึงจะ Import ข้อมูลเข้าระบบได้โอเคค่ะ เมื่อเราบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างในส่วนของการ Import ข้อมูลเลยค่ะ การ Import ข้อมูลหน่วยนับนะคะ เราสามารถเข้ามาได้ที่ Warehouse นะคะ แล้วก็มาในส่วน Configuration ค่ะ แล้วก็มาที่ Unit of Measure ตรงนี้นะคะโอเค จากนั้นเราก็จะเห็นปุ่ม Import นะคะ ให้เราคลิกเข้ามาได้เลย แล้วก็ไปที่เลือกไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราได้ทำการบันทึกไว้แล้วได้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อเรา Import เข้ามาค่ะ เราก็จะเห็นลักษณะข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากด Import ได้เลย หากเรากด Import แล้วนะคะเมื่อระบบมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ให้เรามาสังเกตในส่วนของ field แต่ละ field นะคะ ว่า field ได้มีการระบุข้อมูลถูกต้องไหม อย่างเช่นในส่วน category นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการระบุ field ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เราจะมาดูในส่วนของ unit of measure ค่ะ ตรงนี้ที่ขึ้นว่า don't import นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถที่จะค้นหา field ได้เลย แล้วก็ค้นหาคำว่า unit of measure ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็กด import อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเมื่อเรากด import เข้ามาค่ะ เราก็จะได้ หน่วยนับของสินค้านะคะ ตามที่เรา import เข้ามาเลยค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ M ตรงนี้ค่ะที่เรา import เข้ามา แล้วก็ pack roll แล้ว set ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการ import หน่วยนับนะคะ เข้ามายังระบบ MDERP ค่ะ